สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้า ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเมื่อนี้ก็นำแนวทางลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่ สิบ เดือน หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้าแต่ก่อนอื่นเนาะเราก็มาเบิ่งผลวันที่เจ็ดนะจ๊ะ วันที่เจ็ดเนาะผลที่ออก หนึ่ง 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 หก ศูนย์ หนึ่ง มาคักมาแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า หนึ่ง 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 หก ศูนย์ มาเบิ่งแนวทางที่แอดมินให้เนาะแอดมินให้วิ่งรูดหาเนาะจะวิ่งรูดหากับว่ามากกับรูดไปเนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด่นกับเข่าหนึ่งเนาะจ้ะ หนึ่งกับศูนย์เนาะส่วนหาแปดเจ็ดเก้า บ่มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนตัวเจาะที่แอดเจาะได้ก็ เจ็ดศูนย์นี่หกศูนย์หาหนึ่งบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้า หลุดไปเนาะส่วนสามตัวสามตัวก็หลุดเนาะจ้ะ ส่วนสี่ตัวหลุดคลิปนี้บ่เข้านะจ๊ะพี่น้องจ้ากราบขอโทษขออภัยเนาะเข้าเฉพาะตัววิ่งรูดนะจ๊ะเข้าวิ่งรูดศูนย์เนาะศูนย์กับหนึ่งเถอะนำหนึ่งนำศูนย์ไปรูดกับเขานะจ๊ะเนาะเข้าศูนย์หกหกศูนย์เข้าหนึ่ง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 นี่มาแบบ แบบหลายเด้งมากเลยเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าชุดหกตัวล่างเนาะจ๊ะกับเขาหนึ่งหนึ่งเนาะชุดห้าตัวล่างกับหนึ่งหนึ่ง สี่ตัวล่างก็ยังมาหนึ่งหนึ่งอีกเนาะจ้ะเข่าไปสามเด้งเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย ถ้านำไปรูดไปวิ่งเนาะส่วนบนหกศูนย์เนาะจ้ะหกศูนย์ หกศูนย์มันก็บ่เข่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าพี่น้องท่านใดนำหนึ่งไปรูดนี่แบบ เข่าทั้ง ทั้งชุดห้าตัวแล้วก็ชุดสี่ตัวชุดหกตัวเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยเนาะมาลุ้นต่อตามต่อกันเลยจ้า วันที่สิบย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามบ่มักกะเลื่อนผ่านในเรื่องนะจ๊ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ตัวเด่นนะจ๊ะมีหกหนึ่งศูนย์ สองแปดสี่เนาะ ส่วนวิ่งรูดแอดก็ยังมักวิ่งรูดหนึ่งคือเก่าเนาะจ๊ะ วิ่งรูดหนึ่งถ้ามักถ้าชอบคือแอดก็ตามได้เนาะบ่มักก็เบิ่งเป็นเลขอื่นได้เนาะจะมีหกมีสองมีแปดมีสี่มีศูนย์มักตัวใดชอบตัวใดกะสายรูดวิ่งก็วิเคราะห์เอาเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเจาะ สองหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สองหนึ่ง ศูนย์แปดสองศูนย์ หกแปดสี่หก สองตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะส่วนหกกับเก้าย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันถ้ามักคู่ใดชอบคู่ใดกะกลับหัวนำนะจ๊ะพี่น้องจ้าส่วนสามตัวก็จะให้ไปอย่างละสองชุดเนาะสามตัวสี่ตัว ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ๊ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งแปด สี่ตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์สองหก สองหกหนึ่งแปด ส่วนชุดสองตัวสามตัวสี่ตัวแอดมินก็จับในตัวเด่นเลยเนาะถ้าพี่น้องท่านใดบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ออกมาให้กะจับเองได้เนาะจ้ะเพื่อมือแม่นกว่าแอดเนาะ เพราะว่าแนวทางที่แอดได้มากกะ ก็บ่มั่นใจคือกันเนาะจ้ะว่าแนวทางจะเข้าตัวใดรุดตัวใดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการคิดคำนวณเนาะจ้ะอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างหรือว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นแอดมักสองหกเนาะ สองหกหนึ่งแปดกับสองหนึ่ง กับสองศูนย์ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้เนาะจ้ะจดได้แคปได้เลยเนาะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางวิเคราะห์พิจารณาเอาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะจ้ะลำลำรวยๆปังๆกันที่สำคัญเนาะจ้ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนจ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ